สวัสดีค่ะ มาค่ะ มื้อนี้มณีจะพามาซุปบักเขือค่ะ ซุปมะเขือ ซุปมะเขือของเรามีหยังแหน่ มีพริกกระเทียม หอมแดง มื้อนี้มณีบ่มีปลาทู มณีก็เลยใส่สเต็ก ปลาทูน่าสเต็กค่ะ กระป๋องนะคะ แล้วก็มะเขือ มีหอม ผักชี มะกรูดซอย ไม่มีสะระแหน่ เฮาก็ใส่มะกรูดซอยไปก็ได้เนาะค่ะเนาะ มาค่ะ เฮามาทำกันเลย เอาคือเดิมค่ะ เพื่อความรวดเร็ว เฮาก็ใส่กระเทียมหอมแดง เฮาก็ใส่ ในช่วงที่เฮารอเขือสุกนะคะ เฮาก็มาเอาปลาทูน่าต้มใส่น้ำปลาแดกนะคะ ต้มใส่น้ำปลาแดกไปหน้อยหนึ่งค่ะ ใส่รสดีไปหน่อยนะคะ เราจะได้ลดปริมาณผงชูรสไปหน่อยค่ะ ผงชูรส ผงชูรส พริกหอมกระเทียมเฮาก็ได้แล้วนะคะ ตำเลยค่ะ เดี๋ยวทูน่าของเฮาก็ใส่ไปเลย ทูน่าต้มใส่น้ำปลาร้า ต้องตำใส่ผงชูไปนิดนึง มันจะบ่เน้นชูรสค่ะ เฮ็ดกับข้าว ใส่ข้าวคั่ว ผักของเรา ใส่น้ำปลาไปหนึ่ง ซุปบักเขือมันนี่จะมักเปรี้ยวหน่อย ใส่มะนาวจักซีกหนึ่งนะคะ มะนาวซีกหนึ่ง คนชอบกินเปรี้ยว ซุปบักเขือของเฮาก็เสร็จแล้วค่ะ อั่วหลัว มันจะแซ่บค่ะ ซุปมะเขือของเฮาก็เสร็จแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปกินข้าวเช้านำมณีเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินข้าวนำมณีค่ะ ข้าวเช้า ได้ซุปมะเขือ ซุปมะเขือนะคะ ไก่ทอด ทอดใส่บาตรมาเช้านี่แหละค่ะ มีไข่ต้ม มาค่ะ มากินข้าวนำมณีค่ะ ข้าวเช้าตอน 11 โมงครึ่ง เมนูนี้เมนูเจริญอาหารค่ะ ของโปรด ซุปมะเขือเนี่ย นี่ผักถั่วหวานบ่ค่ะ เขาเอิ้นถั่วหวานบ่ ปลาแดกบองนำนะคะ หิวข้าว <laughs> 11 โมงครึ่งแล้วค่ะ ลูกไปไหนลูก หืม นี่นึ่งข้าวเหนียวค่ะ โอ้ คุยยาก แซ่บค่ะ แซ่บนะคะ ซุปมะเขือใส่ปลาทูน่าสเต็กค่ะ กระป๋อง ลองเบิ่งนะคะ หอม หอมปลาทูน่า มื้อนี้กับข้าวหลาย มีคำหนึ่งนะคะเนาะ <laughs> ของโปรดเลยค่ะเนี่ย มีไผมักคือกันบ่คะ ซุปมะเขือ ส่ำนี้นะคะเนาะ คลิปจะยาว ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้มณีนำแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ